มัวแต่กิน
โอเคเนี่ยฮะคอนี้สักพักแล้วค่ะใช่ไหมครับน่าจะนานแล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยครับแล้วน้องตัวใหญ่มากเลยอะโอเคเราจะได้อันไหนดีครับคุณน้าเราอยากได้น้องขีดนี้บริวิงคุณน้าเอาไหนเลยคุณน้า
เราอยากได้น้องที่ถือดาว
วิชิ่งอ่ะวิชิ่งใครจะสมปาดครับใครจะสมปาดทันทาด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 า เฮ้ยเราว่าได้ลูกอมว่ะเราว่าได้หัวใจอ่ะคุณนะทัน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  จับดาว
ของเรา ของเรา
จับดาว
เฮ้ยเราอยากได้จับดาว
คนฟ้าขวาดาว
เฮ้ยเนยจับดาวอ่ะ
อันนี้หมุนหัวได้เหรอครับมัมโบบอกหมุนหัวได้
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวขาด
หมุนหัวได้เราต้องเอาหมวกลูกสาวออกก่อน เฮ้ยหมุนได้จริงด้วย
เฮ้ยจริงเหรออุ้ยเดี๋ยวดาวขาด
ได้ตัวเดียวกันเลยอุ้ยได้ตัวเดียวกับมัมโบเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะของเรานะอันนี้
โอ้ยคุณน้าคุณน้าสมปาดแล้วอ่ะ
เย้
สมปาดท้ามัมโบบอกคอนี้ออกมานานสักพักแล้วเออน่าจะไม่ได้ขายที่ไทยใช่ไหมครับน่าจะไม่ได้ขายแล้วเราไม่เห็นเลยครับ อ่ะโอเค เราจะสมปรารถนาหรือเปล่าคุณนะ
แก้มแดงด้วยอ่ะเนยแก้มแดงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณนะมีสิทธิ์อยู่หรอคุณนะ
สิทธิ์อะไรอ่ะ สิทธิ์คนละครึ่งอ่ะ
สิทธิ์ได้อย่างอื่น เฮ้ยเหมือนน้องถืออะไรบางอย่างคุณนะ
ได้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  secret ใช่ไหม
มันไม่มีป่ะ
นั่นไง secret อ๋อ
สาวถือลูกอม
ถือลูกอม
เหมือนไม้นี่เลยฮะคาทาเชีย มันถือคาทาเชียเลย
ลูกอมจริงเหรอ
มันเป็นดรัมเมเยอร์เลย อุ้ยผ้ากันเปื้อนนี่น่ารักนะ เป็นผ้ากันเปื้อน original อ่ะ
ลูกอมมันบังหน้าเนี่ย
นั่นแหละดิ ไม่ได้ชน
ไม่ให้ทุกคนดูว่ามันบังหน้า
มันดูแปลกๆอ่ะ
แต่ในรูปมันเป็นอย่างนี้นะ
มันเหมือนตาลปัตรเลยลูก
นะเนยน้อง
น้อง
น้องน้องเนยนะ
น้อง โอมัตตะบัตเตอรี่ยัมมี่ไหม
เฮเฮยาฮาฮาเย่
เฮใจ
พันลุงอุงตา
ลงเองพุงเต่งจัง
เนยตาลปัด